การสร้างความคลุมเครือให้อีกฝ่ายหาคำตอบครับ คือพวกนี้คนจะเริ่มหมดรักคุณก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยเริ่มที่จะไม่น่าค้นหา คุณย้อนกลับไปครับวันที่เขาไล่ตามเราเนี่ยครับวันนั้นเป็นวันที่คุณคุยกับเขาน้อยที่สุด วันนั้นเป็นวันที่คุณเนี่ย วิ่งไล่ตามเขาน้อยที่สุด วันนั้นเป็นวันที่เขายังไม่รู้เลยครับว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับ ทำงานกี่โมง นอนกี่โมง แต่ละวันทานอะไรบ้างนะครับใส่เสื้อผ้าอะไรบ้างเขายังไม่รู้ครับ อะไรก็ตามแต่ที่สมองยังรู้ไม่หมด จะพยายามหาคำตอบเพราะงั้นเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยพยายามนะครับมีความคลุมเครือในบางอย่าง เพื่อให้สมองของอีกฝ่ายหาคำตอบถ้าในความสัมพันธ์ครับอีกฝ่ายหาคำตอบตลอดเวลา คุณก็จะยังคงเป็นเป้าหมายที่เขาอยากได้ แต่ถ้าในความสัมพันธ์อีกฝ่ายไม่รู้สึกว่าจะต้องหาคำตอบ คุณก็จะกลายเป็น คนที่เขารู้สึกว่าน่าเบื่อครับ และเมื่อเขารู้สึกเบื่อมันจะมีอาการดังต่อไปนี้ครับคือหนึ่งครับเขาจะเริ่มตอบน้อยครับสองครับเขาจะเริ่มห่างเหินครับสามเขาจะไม่หึงครับสี่นะครับเขาจะไม่หวงครับ ห้าครับเขาจะค่อยๆหายไปครับ ถามว่าเพราะอะไรครับ สาเหตุมันเกิดจากการที่ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณให้คนเห็นชีวิตของคุณทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศาจะกลายเป็นว่าอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นของตายเขารู้สึกว่าคุณไม่มีทางไปไหนแล้วในชีวิตนี้ เพราะเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่เป็นของตายจะเท่ากับสิ่งที่ไร้ค่า เพราะฉะนั้นครับกลับมาครับย้อนกลับไปวันที่เนี่ยเขาวิ่งไล่ตามคุณนะครับเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังเกิดความคลุมเครือเพราะวันนั้นคุณยังไม่ร้องขอสถานะคุณไม่ขอให้เขาโพสต์รูปคู่คุณไม่ขอให้เขาขึ้นสถานะเพราะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันคลุมเครือครับ สมองเลยพยายามหาคำตอบและ พยายามเรียนรู้ชีวิตของคุณทั้งหมด เพราะชีวิตของคุณมันยังน่าค้นหาครับ แต่เมื่อเขาได้เรียนรู้ชีวิตของเราทั้งหมดนะครับกลายเป็นว่าเขาไม่สนใจและเลิกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้โดยที่คุณไม่รู้สาเหตุ มันมีสามเคล็ดลับในการสร้างความน่าค้นหาให้กับตัวเอง หนึ่งครับ รักษาความเป็นส่วนตัวบางอย่างเอาไว้ อย่าเปิดเผยหมดครับรหัสโซเชียลโซเชียลต่างๆนะครับการปลดล็อกหน้าจออะไรต่างๆพวกนี้ ในบางอย่างที่มันมันไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ รักษาพื้นที่ส่วนตัวเอาไว้ครับ อย่าให้เขาเห็นทั้งหมดหน้าบ้านหลังบ้านในหับในห้องอะไรก็ตามแต่พวกนี้อะไรก็ตามแต่รักษาพื้นที่ความเป็นส่วนตัวเอาไว้ สองครับจงเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตที่ยังคงชัดเจน คือพูดง่ายๆฉันคบกับคุณเนี่ยแต่ฉันก็มีเป้าหมายในชีวิตของฉันบางอย่างฉันต้องการเป็นสาวพันปีนะครับผมต้องการมีหุ่นมีกล้ามมีซิกแพคผมต้องการเป็นคนที่มีชื่อมีเสียงในสังคมในวงการหน้าที่การงานของผมเป้าหมายของคุณคืออะไรอะ บอกกับเขาให้ชัด และไม่ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่ ยังคงจดจ่ออยู่กับเป้าหมาย สิ่งนี้เป็นเสน่ห์มากที่สุด สามครับ อันนี้สำคัญมากเลยแล้วพลาดกันสุดๆ คือคนที่ว่างกับเขาตลอดเวลา เพราะเนี่ย ไม่ว่างสำหรับเขาตลอดเวลาคำนี้คุณต้องแคปไว้เลยนะครับ เรื่องนี้อย่าว่างสำหรับเขาตลอดเวลา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณว่างกับเขาตลอดเวลา มันไร้ค่าครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ